เรื่องสั้นจบในตอน เรื่องหนูก้อยกับคนสวน แต่งโดยอนัตตา ก้อยหรือหนูก้อยก็คือสาวชาวดอยนี่แหละ มาหางานทำในเมืองกรุง มาเจอป้าที่ทำงานเป็นสาวใช้ตั้งแต่ยังสาว แต่บ้านที่ป้าของเธอทำงานอยู่นั้น รับคนจนเต็มพิกัดเสียแล้ว แต่โชคยังเข้าข้างหนูก้อยอยู่บ้าง ตรงที่ว่าเพื่อนของคุณนายซึ่งอยู่ต่างจังหวัดมองหาคนงานอยู่ ก้อยจึงมีโอกาสได้ทำงานที่นี่ ที่นี่ที่ก้อยพูดถึงอยู่ในจังหวัดทางภาคกลาง คุณนายสิริเป็นม่ายลูกติด ลูกสาวของท่านไปเรียนอยู่เมืองนอกทั้งคู่ ทิ้งแม่อายุ 45 ที่ยังดูสวยตามวัยเอาไว้ที่บ้านตามลำพังตามประสาสาวม่าย เห็นป้าจวงคนครัวแกเล่าให้หนูก้อยฟังว่า ผัวของคุณนายแกรวย เป็นอดีตนักการเมืองเก่าแก่คนดังของจังหวัด เป็นเช่นนี้นี่เอง ชีวิตของก้อยก็เลยได้พบกับเรื่องน่าตื่นเต้นหลายเรื่องเลย มาอยู่ทีแรก คุณนายสิริก็ไม่ค่อยได้พูดคุยถามไถ่อะไรหนูก้อยมากนัก เพราะกลัวจะคุยกันไม่รู้เรื่อง แต่พอนานวันหนูก้อยคอยเอาใจคุณนาย ท่านก็เลยส่งก้อยเรียนกศน.เดิมทีก้อยจบแค่ม.3 แกก็เอ็นดูส่งให้เรียนจนจบม.6 ภายในเวลาไม่ถึง2 ปี หนูก้อยก็เหมือนลูกหลานของท่านอีกคน มีอะไรก็เรียกหนูก้อยใช้งานอยู่ข้างขาข้างแข้งของท่านเสมอ มาตอนหลัง แกรับคนสวนเข้ามา เพราะอยากทำสวนปลูกผักที่ไร้สารเคมี ก็จะใครซะอีกล่ะ ก็หนูก้อยนั่นแหละที่แนะนำคุณนาย เพราะไปซื้อผักแล้วได้ผักไม่ดีตามตลาด ทั้งเหี่ยวทั้งมีสารเคมี ก้อยที่เคยอยู่สวนผักปลูกพืชไร้ดินมาก่อน ก็เลยแนะนำให้ปลูกผักกินเอง แต่ก้อยไม่มีความรู้มากนัก ไม่นานต่อมาคุณนายก็เลยประกาศหาคนสวน มีคนเข้ามาสมัครงานอยู่เยอะอยู่พอสมควร ก็ได้พี่ทศนี่แหละ สมัครงานเข้ามาอัตราค่าจ้างเท่ารายงานรายวันตามที่กฎหมายกำหนด คุณนายให้ทศลองงานดูก่อน พี่ทศวัย30ขยันทำงาน แกเคยอยู่ไร่อยู่สวน ปลูกผักอินทรีย์ปลอดสาร คุณนายลงทุนให้รถมาเกลี่ยพื้นที่ทางด้านหลัง ให้พี่ทศได้ปลูกผักสวนครัวหลายชนิด หนูก้อยแอบไปชะโงกมองพี่ทศทำงานอยู่บ่อยๆ พี่ทศของก้อยเป็นหนุ่มวัยฉกรรจ์ยังโสด หนูก้อยก็ยังสด แอบส่งสายตาให้กันปิ๊งปิ๊งปิ๊ง หนูก้อยอายมวนต้วนไปตามประสา พอทำงานได้เดือนนิดๆ คุณนายเริ่มได้กินผักปลูกเองจากฝีมือของพี่ทศของหนูก้อย หนูก้อยก็แอบย่องไปหาพี่ทศบ่อยๆ แอบเอาน้ำไปให้บ้าง แอบไปเด็ดผักมาให้คุณนายเป็นข้ออ้างบ้าง สาวน้อยวัยอายุ21คอยส่งสายตาให้พี่ทศกล้ามโต วันนี้คุณนายกลับดึก เห็นว่ามีงานราตรีสโมสรอะไรก็ไม่รู้สิ หนูก้อยก็เลยอดดูละครที่ห้องของคุณนาย เพราะมีเงินเดือนเท่าไหร่ก็ต้องส่งเงินไปให้ทางบ้านหมด ครอบครัวของหนูก้อยเป็นครอบครัวใหญ่ มีน้องๆให้เลี้ยงดูอยู่หลายคน ป้าจวงแกไม่ค่อยชอบดูละคร มืดลงแกก็นอนแล้ว คนขับรถ สามีของแกก็ขับรถไปให้คุณนายนั่นแหละ ทำให้ก้อยรู้สึกเซ็ง เพราะไม่มีทีวีดู เดินไปเดินมาอยู่แถวๆในสวนที่คุณนายแกปลูกต้นไม้เอาไว้ พอดีได้ยินเสียงเหมือนคนเดินไปเดินมาอยู่ใกล้ๆ จึงมองหา น้องก้อยยังไม่นอนอีกเหรอจ๊ะ หนูก้อยยิ้มเขินๆ พี่ทศของหนูก้อยนั่นเอง ยังเลยค่ะ คุณนายไม่อยู่ หนูก้อยก็เลยไม่ได้ดูละคร พี่ทศของหนูก้อยยิ้มกรุ้มกริ่ม ไปดูที่ห้องของพี่ไหมล่ะ เสนออย่างใจบริสุทธิ์ หรือเปล่าก็ไม่รู้สินะ หนูก้อยรีบไว้ตัว ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ รอคุณนายพรุ่งนี้ก็ดูได้ พี่ทศจึงยิ้มกริ่ม ไม่ได้ดูละครคืนเดียวจะนอนหลับไหมน้อ หนูก้อยเขินไม่กล้าพูดอะไร จะบอกว่ายังไงดีมันตื่นเต้นไปหมด หัวใจเงี้ยเต้นระรัวเลย เกรงใจพี่ทศสิคะ เกรงใจทำไม มีแค่พี่คนเดียว ปกติพี่ก็นอนดึกอยู่แล้ว ไม่พูดเปล่า พี่ทศก็ลุกขึ้นยืนแล้วจูงข้อมือหนูก้อยให้เดินตามไปด้วยกัน จะได้ดูละครไหมล่ะนะ ทีวีก็เปิดไฟ หนูก้อยก็ระแวงไป พี่ทศเล่นส่งสายตาหวานๆมาให้อยู่เรื่อย ละครจบคุณนายยังไม่กลับมาเลย หนูก้อยรีบกลับเข้าห้อง เพราะกลัวจะถูกพี่ทศประทุษร้าย พี่ทศรีบจับข้อมือหนูก้อยเอาไว้ ลืมอะไรหรือเปล่า หนูก้อยอายม้วนต้วน ลืมค่ะ เธอยิ้มหวาน ขอบคุณนะคะพี่ทศ ไม่ใช่ ต้องขอบคุณแบบนี้ต่างหาก ฟอด พี่ทศหอมแก้มหนูก้อยเสียดื้อๆ สาวน้อยขนลุกไปทั้งร่าง สะดุ้งราวกับโดนไฟช็อต แก้มของเธอร้อนผะผ่าว ป่านนี้พี่ทศคงรู้แล้วว่าหนูก้อยช่างไร้เดียงสาเสียเหลือเกิน ซ้ำร้ายพี่ทศยังรวบเอวให้เข้ามาชิด หอมแก้มซ้ายหอมแก้มขวา จนหนูก้อยทำอะไรไม่ถูก กระทั่งมีไฟรถสาดส่องเข้ามา พี่ทศรีบดึงก้อยหลบ สองหนุ่มสาวแอบดูเงาตะคุ่มตะคุ่มที่ลงจากรถ รถที่เข้ามาไม่ใช่รถของคุณนาย แต่เป็นรถของใครก็ไม่รู้สิ เห็นแต่ว่ามันเป็นรถเบนซ์สีดำ คุณนายสิริ หนูก้อยที่แอบดูอยู่กระซิบ เห็นชายร่างสันทัดกับคุณนายเดินเข้าบ้าน คุณหนูก้อยหันไปสบตากับพี่ทศ แล้วพากันอยากรู้ไปแอบดูคุณนาย ที่หน้าต่าง คุณนายอยู่ที่ห้องรับแขกกับผู้ชายคนนั้น เห็นคุณนายกับอาเซียคนนั้นหอมแก้มกันดังฟอดฟอด ฮะ หนูก้อยร้องด้วยความตกใจ จนพี่ทศที่ยืนซ้อนอยู่ด้านหลังรีบปิดปากเธอ ดูท่าคุณนายของหนูก้อยจะหาคู่เจอแล้วเนอะ พี่ทศกระซิบบอก ลมหายใจของพี่ทศเป่ารถอยู่ตรงข้ามแก้มกับหู อุ๊ย ขนลุก หนูก้อยรีบมองต่อไป แก้เขิน อยากเห็นภาพที่ชวนวาบหวิวเสียเหลือเกิน ทั้งคู่ก็เล่นรักกันแบบไม่อาย นี่มันดึกแล้ว ใครจะคิดล่ะว่ามีคนแอบดูอยู่ วัวเคยค้า ม้าเคยขี่ พี่ทศชักจะมีอารมณ์ ก็เลยหอมแก้มหนูก้อยบ้าง จนหนูก้อยชักมีอารมณ์ร่วม มือหยาบๆของพี่ทศก็วัดไซส์ไปเรื่อย หนูก้อยก็ขนลุกขนชัน ปล่อยให้พี่ทศลูบไล้ไปทั่ว ได้อารมณ์ คุณนายขึ้นห้องไปกับอาเซียคนนั้นเสียแล้ว ทั้งคู่ ต่างถอดเสื้อผ้ากันไปตามทาง ส่วนหนูก้อยก็ถูกอุ้มไปที่ห้องของพี่ทศตามระเบียบ สรุปทีวีที่ห้องพี่ทศ เปิดเอาไว้ดูพี่ทศกับหนูก้อยทั้งคืน เพราะพี่ทศลงมือจัดการน้องก้อยจนทั่วทั้งตัว ความบริสุทธิ์ของหนูก้อยเป็นของพี่ทศ ที่แสนจะอึดอดทน เธอยินยอมพร้อมใจเป็นของพี่ทศคนนี้ สองหนุ่มสาวกอดกระหวัดฟัดเหวี่ยง ขาของเธอตวัดรัดรอบเอวของหนุ่มคนสวน เขาก็ตรากตรำทำงาน ใส่ดอกไม้ที่ชุ่มฉ่ำ เสียงดังตับตับอย่างสนุกตามจังหวะ คุณนายได้รักครั้งใหม่ หนูก้อยก็มีรักใหม่กับคนสวนคนใหม่หน้าเข้ม ทั้งคู่ ลักลอบได้เสียกันอยู่ได้ไม่นาน พี่ทศก็บอกกับคุณนายสิริเพื่อสู่ขอหนูก้อย ส่วนคุณนายแกก็ไม่ว่าอะไร เพราะเอ็นดูหนูก้อยอยู่เป็นทุนเดิม ผูกข้อไม้ข้อมือส่งค่าสินสอดทองมั่นให้พ่อแม่ ถือว่าเป็นอันเรียบร้อย แล้วหนูก้อยก็มีความสุขกับพี่ทศของเธอตลอดไป จบแล้วนะคะ เรื่องสั้นขยันซอยนะ เรื่องหนูก้อยกับคนสวนนะคะ ตาฝากนิยายเรื่องสั้นที่ตาเป็นคนแต่งเองด้วยเนาะ ถ้าชอบตาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับฟังนะ รับฟังแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เป็น ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปนะคะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ